เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับการพัฒนาฟุตบอลไทย แอสเซทไวส์ และ บี จี ปทุมได้ร่วมมือกันเพื่อส่ง ห้า นักเตะเยาวชนไทยไปฝึกงานที่สโมสรโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เยอรมนี ซึ่งเป็นสโมสรที่มีชื่อเสียงและมีความสามารถสูงในลีกบุนเดสลีกา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับนักเตะเยาวชนไทยที่ได้รับโอกาสนี้ แต่ที่นี้ก็เกิดความเป็นอย่างไม่คาดคิด การส่งนักเตะไปฝึกกับสโมสรชั้นนำเช่นนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย และมีความหมายมากมาย มันเป็นการเตรียมพร้อมให้นักเตะได้เจอกับระดับฟุตบอลที่สูง และเป็นโอกาสให้พวกเขาได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองในระดับที่สูงสุด จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตาม แต่ถ้าพูดถึงการพัฒนาฟุตบอลไทยมันก็ต้องมีการพูดถึงการส่งนักเตะไปฝึกกับสโมสรต่างประเทศเช่นนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความเป็นอย่างแตกต่าง และมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปมีคนเห็นว่ามันเป็นการพัฒนาที่ดีและมีผลตอบแทน แต่มีคนเห็นว่ามันเป็นการเสียเวลาและไม่ได้มีผลตอบแทนเท่าไหร่ เพื่อให้เข้าใจเพิ่มเติมการส่งนักเตะไปฝึกกับสโมสรต่างประเทศมันเป็นเรื่องที่มีความเป็นอย่างที่แตกต่างกันไป มีผลตอบแทนที่แตกต่างกันไปตามสโมสรและตามการจัดการของแต่ละสโมสร มีสโมสรที่มีระบบฝึกงานและการจัดการที่ดีทำให้นักเตะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มีสโมสรที่ไม่มีระบบที่เหมาะสมทำให้การฝึกงานของนักเตะไม่ได้มีผลตอบแทนเท่าไหร่ การส่งนักเตะไปฝึกกับสโมสรต่างประเทศ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญสำหรับการพัฒนาฟุตบอลไทย มันเป็นการเตรียมพร้อมให้นักเตะได้เจอกับระดับฟุตบอลที่สูงและมีโอกาสให้พวกเขาได้พัฒนาตัวเองในระดับที่สูงสุด ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการพัฒนาฟุตบอลไทยให้เข้าสู่ระดับโลก เพื่อให้มีการพัฒนาฟุตบอลไทยให้เป็นอย่างดีและมีผลตอบแทนมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะมีการเตรียมพร้อมให้นักเตะได้ฝึกงานกับสโมสรที่มีระบบฝึกงานและการจัดการที่ดี ซึ่งจะช่วยให้นักเตะได้พัฒนาตัวเองในระดับที่สูงและมีโอกาสในการเข้าสู่ระดับโลก และนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดการส่งนักเตะไปฝึกกับสโมสรต่างประเทศ มันเป็นการเตรียมพร้อมให้นักเตะได้เจอกับสิ่งที่แตกต่างและมีความยากลำบาก ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาได้พัฒนาตัวเองในมุมมองและวิธีการเล่นที่แตกต่างกัน ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาเป็นนักเตะที่มีความเข้มแข็งและมีความเต็มที่ในการเล่น เมื่อพูดถึงการพัฒนาฟุตบอลไทยมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีความเป็นอย่างที่แตกต่างกันไปมีคนเห็นว่ามันเป็นการพัฒนาที่ดีและมีผลตอบแทน แต่มีคนเห็นว่ามันเป็นการเสียเวลาและไม่ได้มีผลตอบแทนเท่าไหร่ จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพูดถึงในการพัฒนาฟุตบอลไทยให้เป็นอย่างดี คุณเห็นอย่างไรกับการส่งนักเตะไปฝึกกับสโมสรต่างประเทศ มันเป็นการพัฒนาที่ดีหรือไม่ มีผลตอบแทนเท่าไหร่ มีความเป็นอย่างอะไรบ้างมีความเป็นอย่างที่แตกต่างกันไปในการพัฒนาฟุตบอลไทยจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพูดถึงในการพัฒนาฟุตบอลไทยให้เป็นอย่างดี